พี่หวังไหมว่าเขาจะกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูล
คนที่มี passion อย่างเจอร์ราร์ดแล้ว ผมไม่อยาก ผมว่าคนเนี้ยถ้าคุมทีมลิเวอร์พูลแม่งเจ๋งแต่วันที่ทีมตกต่ำแต่แฟนบอลยังหนุนหลังยังสนับสนุนทีมอยู่เป็นความภักดีที่แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลก น่าคารวะผมไม่เดอะคอป ชาตินี้ผมก็เชียร์ทีมนี้ทีมเดียว
โม้อย่างหงส์ EP นี้ครับอยู่กับพี่ต้นวโรดมพี่ต้นสวัสดีครับ
สวัสดีครับนิวครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
พี่ต้นคือแฟนพันธุ์แท้สโมสรลิเวอร์พูลเป็นแฟนพันธุ์แท้เลย
ใช่ชนะรายการ Workpoint มาปี 2015 ครับ
คือรายการแฟนพันธุ์แท้นี่คือเราต้องรู้ลึกรู้จริงขนาดไหนครับพี่
ถามว่าเตรียมตัวไหมต้องเตรียมตัวอยู่แล้วนะคือเราดูบอลมานานก็จริงแต่เราจำได้ไม่หมดหรอกเพราะฉะนั้นเนี่ยพอรู้ว่าตัวเองจะได้ไปแข่งเป็น1 ใน 5 คนเนี่ยเราก็ต้องทำการบ้าน
แล้วอย่างนี้เราเป็นแฟนลิเวอร์พูลมานานขนาดไหนแล้วครับพี่ต้นครับ
โอ้ต้องย้อนกลับไปปี 1996 นานมากอ่ะ25 26 ปีแล้วอ่ะ
ผม 6 ขวบพอดี
<laughs> พี่ก็มา 11
เฮ้ยเริ่มเข้ากันเลยเริ่มพร้อมผมเลย
ใช่ไหม
ผมก็เริ่มลิเวอร์พูลตอน11ผมเริ่ม 2001พี่เริ่ม 96 เริ่มต้นได้ยังไงครับในการเชียร์ลิเวอร์พูล
เหรออ่ะ ครับ 96 ประมาณ 11 เริ่มต้นได้ยังไงตอนแรกก็เปิดทีวีไปดูข่าวกีฬาที่บ้านชอบดูข่าวอย่างเงี้ยพี่ก็จะดูข่าวไปเรื่อยดูตามที่บ้านไปเริ่มมาสนใจกีฬาเริ่มดูบาสดูบอลอะไรอย่างเงี้ยตัวสูงเมื่อก่อนเล่นบาสไงใช่ไหมแล้วก็เริ่มมาดูบอลนะครับก็มาสะดุดชื่อคำว่าลิเวอร์พูลเหมือนฟังกันผ่านแล้วมันชื่อมันเท่ดีอะ
ตอนนั้นก็ยังไม่ได้แชมป์เลยใช่ไหมตอนนั้นก็
ยังเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเก่งอะแต่เราไม่รู้ว่าเก่งยังไงไงเริ่มดูจากข่าวเสร็จปุ๊บวันเสาร์อาทิตย์มันมีรายการไฮไลท์ฟุตบอลชื่อว่าเจาะสนามณเวลานั้นนะฮะช่อง 7เพราะว่าก่อนเจาะสนามมันจะเป็นคู่หูคู่ฮา นั่นแหละเราก็จะดูทีวีไปเรื่อยๆจนถึงกับ3 หนุ่ม 3 มุมอะไรเงี้ยเก่าหน่อยเก่าหน่อย เราก็ดูเปิดทีวีดูไปเฮ้ยลิเวอร์พูลสัปดาห์นี้เห็นชนะ ดูดีว่ะสัปดาห์หน้าอ้าวเฮ้ยแพ้ อ้าวเฮ้ยอาทิตย์ก่อนมันยังเก่งอยู่เลย เอ้ยทีมนี้น่าสนใจว่ะ
คิดเหมือนเด็กนะว่าแบบเฮ้ยชนะคือเก่งแพ้คือห่วยเลย
ไม่แต่มันน่าสนใจคือ
กลับไปกลับมากลับไปกลับมา
ทำไมมันกลับไปกลับมาวะทำไมแบบเล่นเล่นอยู่ยิงนำเขาอยู่ๆต้องยิงโดนยิงตีเสมอ ในสุดท้ายจบ 1-1 อ้าวเราเห็นลิเวอร์พูลแม่งบุกทั้งเกมเลยบุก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  ยิงนำเสร็จปุ๊บโดนตีเสมอจบเกมอ้าว
อ้าว
แต่ขณะที่ทีมอื่นที่เราดูไฮไลท์ยาวอย่างแมนยูเงี้ยเขายิง1ยิง 2ยิง3จบ
ยิงอีก
อ้าวแล้วยังไงวะ
ทำไมทีมนี้เป็นอย่างนี้
ก็ชนะ แล้วทำไมทีมนี้มันแบบสวิงวะ ก็เลยเริ่มติดใจ เริ่มเอาใจช่วย ก็เลยเป็นที่มาของการเริ่มติดตามลิเวอร์พูลแต่ก็ยังไม่ดูจริงๆจังๆนะเริ่มมาดูจริงๆจังๆก็ประมาณแบบหลังจากนั้นประมาณ5-6 เดือนเริ่มซึมซับคำลิเวอร์พูลเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนแบบว่าเรามีโอกาสปิดเทอม
ครับ
เพราะบอลมันมาดึกไงที่บ้านเมื่อก่อนไม่ได้นอนดึกเห็นโฆษณาว่าจะมีลิเวอร์พูลถ่ายทอดสด เราก็เริ่มดูละเริ่มดูจากนั้นเริ่มติดตามเป็นต้นมาครับ
แมตช์นั้นพี่จำได้ไหมว่าแมตช์อะไร
คือผมจำไม่ได้ว่าแมตช์แรกคือแมตช์อะไรแต่ถ้าหาว่าแมตช์ในดวงใจซึ่งมันหลังจากนั้นไม่นานนะประมาณไม่เกินแบบ 3-4 เดือนคือแมตช์ที่ลิเวอร์พูลเอาชนะนิวคาสเซิล4-3 ปี 96
ทั้งผมยังไม่ได้เริ่มดูตอนนั้น
ปี 96
ทำไมถึงแมตช์นั้นพี่ถึงประทับใจที่สุด
มันสนุกมากเฮ้ยนิวมันสนุกจริงๆแมตช์เนี้ยเขาถูกโหวตให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นเกมยอดเยี่ยมตลอด 20 ปี
โอ้
เป็นเกมที่1เลยตอนที่พรีเมียร์ลีกครบรอบ 20 ปีเขาจัดโหวตว่าเกมไหนเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นที่สุด ลิเวอร์พูล 4 นิวคาสเซิล 3 ฤดูกาล 95-96 เนี่ยคือแมตช์ในดวงใจอันดับหนึ่งของแฟนฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยมันผัดกันยิงอ่ะคือ
สกอร์มันเป็นยังไงบ้างพี่
สกอร์ตอนแรกลิเวอร์พูลนำ 1-0 ก่อนนาทีที่
อ่า
3 ผมจำไม่ผิดนะยิงเร็วมากนิวคาสเซิลยิงแซง
ครับ
2-1 ลิเวอร์พูลตีเสมอ
อ่า
2-2 นิวคาสเซิลยิงแซง 3-2 ลิเวอร์พูลยิงตีเสมอ 3-3 แล้วก็ยิงชนะทีสุดท้าย 4-3
คือครบรสชาติ
ไม่มีมาตั้งรับแบบรถบัส2ชั้นแบบสมัยนี้ไม่มี
อ่า
นะครับฟุตบอลสมัยก่อนคือ
ใส่เต็มที่
ใส่กันเต็มที่อ่ะใส่กัน 100% ติดใจเป็นเกมที่พอดูจบแล้วอ่ะอะดรีนาลีนมันสูบฉีดแล้วบอกว่าผมไม่เดอะคอป
ตลอดกาลของพี่ต้นเลย ครับ
ชาตินี้ผมเชียร์ทีมนี้ทีมเดียว
แล้วนักเตะคนไหนที่เป็นที่หนึ่งในใจตลอดกาลของพี่
หนึ่งในใจ ตอนดูแรกๆอ่ะชอบร็อบบี้ฟาวเลอร์มากชื่นชอบฟาวเลอร์มาพอฟาวเลอร์ย้ายทีมไปใช่ไหมฮะเราก็โอเคก็เปลี่ยนคนเชียร์เริ่มมาชอบเจอหลาร์ดตอเลสตัวเลสอะไรก็ว่าไปตามเรื่องตามราวแต่คนที่ชอบคนแรก
แต่ถ้าเบอร์หนึ่งจริงๆ
จริงคือฟาวเลอร์
คือล็อบบี้ฟาวเลอร์คำถามนี้ปกติผมจะถามท้ายๆนะแต่ผมถามพี่ต้นก่อนเลย11ตัวจริง11ตัวจริงที่พี่ชอบที่สุดตลอดกาลของลิเวอร์พูลเลย
ผู้รักษาประตูก่อน
ครับ
หลายคนคิดว่าผมจะตอบพ่อหมี ไม่ใช่
ใครครับ
เดวิดเจมส์ครับ
เดวิดเจมส์
เดวิดเจมส์
ทำไมพี่
ผมมีความรู้สึกว่า เป็นผู้รักษาประตูที่มีสีสัน
อ่า
ในทั้งทางที่ดีและไม่ดี ผมไม่รู้เลยว่าเกมไหนเดวิดเจมส์มันจะเล่นดีแบบเซฟโอ้โหโคตรเซฟเกมไหนมัน
เออ เดี๋ยวบางทีก็แบบเซฟได้บางทีก็เหวอ
บางทีก็แบบออกมาตัดลูกโยนพลาดบอลเข้าหัวแอนดี้โคมงเข้าได้อย่างนั้นแต่มันคือความบันเทิงเป็นความประทับใจในวัยเด็กไง
ครับ
ที่เราบ่นมาบ่นว่าเจมแม่งเอ้ยอะไรวะ
แล้วถ้าเกิดเซนเตอร์คู่ครับ
เซนเตอร์คู่จริงๆประทับใจเวอร์จิลฟานไดค์มากๆนะครับต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่
อันนี้
คือเข้ามาตอบโจทย์แก้ไขจุดที่ลิเวอร์พูลผิดพลาดเต็มๆเลยเวอร์จิลฟานไดค์
แล้วเขาต้องยืนคู่ใครอะพี่
ฟานไดค์สำหรับผมดีแล้วใช่ไหมถ้าแบบว่าเอาแบบว่าคนละขั้วของฟานไดค์อ่ะผมชอบบิยอนฮาเลอร์ควาเม่
ถ้าอย่างนี้ผมไม่รู้จัก
คุณอาจจะไม่ทัน
อันนี้ผมไม่ทัน
เขาเป็นกองหลังทีมชาตินอร์เวย์ลิเวอร์พูลได้ฟรี
ตากล้องผมอาจจะทันนะเขายิ้มอยู่
มาจากโรเซนบอร์กตอนนั้นปีประมาณ97ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มาเกมแรก Man of the Match
เฮ้ย
เล่นดีมากโอ้โหตอนนั้นเด็กๆนี่โอ้โหแม่งมาแล้วว่ะแสงสว่างปลายอุโมงค์ บิยอนทอร์เรควาเม่มาโคตรดี เล่นไปเล่นมาแม่งเหวอชิบหายเลย จับคู่เดวิดเจมส์พอเลยควาเม่เดวิดเจมส์เปิดอย่างสวยจบอย่างเหี้ย
แล้วถ้าแบ็คขวาครับพี่ต้นครับ
แบ็คขวาจริงๆเทรนต์ก็ดี เวกาเฮกเกมถ้าใครทันอันนี้ก็เก่งแต่ผมดันไปติดใจสตีฟฟินนั่น
อ่า
เป็นคนที่แบบว่า Mister Reliable คือแน่นอนคือเกมรับเนี่ยเขาคงเส้นคงวาตลอดเทรนต์อาร์โนอาจจะเด่นในเรื่องเกมรุกแต่สตีฟฟินนั่นเนี่ยเป็นแบ็คขวาแบ็คขวาจริง
และแบ็คซ้ายล่ะครับ
แบ็คซ้ายสีสันของเขาเนี่ยมันมีทั้งเกมรับที่ดีในวันที่ดีนะฮะเกมรับที่ดีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมแต่ที่ชอบคือลูกฟรีคิก
ครับ
โดยเฉพาะลูกฟรีคิกที่ยิงใส่ฟอร์เบวักเตส ฟรีคิกปิดวิญญาณยิงตุ้ม ตะข่ายขาดที่ยิงแมนยูชนะ 3-1
และกองกลางพี่ต้นนะครับ
4-3-3 นะครับกองกลางลิเวอร์พูลอ๋อสตีฟแม็กมานามาน อันนี้แบบ ก็เป็นเหตุผลในวัยเด็กเช่นกันนะครับว่าเราเติบโตมากับยุคที่สตีฟแม็กมานามานเป็นทุกอย่างของทีม
อีก2ตัว
สตีฟแม็กมานามานไปแล้ว
ครับ
แน่นอนสตีเวนเจอราร์ด
ต้องติดคนนี้
ต้องติดแน่ๆนะครับ ไม่ต้องมาบรรยายแล้วคนนี้คนสุดท้ายที่ผมอาจจะพลิกโผ
ครับ
นะผมชอบแดนนี่เมอร์ฟี่
เบอร์13ของเรา
เป็นนักเตะคน เดียวเลยมั้งที่ยิงแมนยูโคตรเยอะเลยและยิงประตูชัยตลอดเวลาคือในยุคที่ลิเวอร์พูลแม่งมืดมนมากๆอ่ะ
จริง จริงจริงจริง
ชัยชนะเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือสิ่งที่เป็นน้ำทิพย์ <laughs> ปลอบประโลม
อย่างน้อยก็ทำให้ยิ้มได้
ใจให้กับแฟน เอามึงไม่แชมป์แต่กูชนะมึงอ่ะ
จบอันนี้คือจบ
จบป่ะอ่ะ
และ3ตัวหน้าเหรอครับพี่ต้นครับ
สามตัวหน้าเหรอ คนแรกเลย
ตอเลสต้องมีไหม
ตอเลสต้องมาคือแบบผมชอบตอเลสจริง
เพราะว่าผมได้ยินว่าพี่ชอบตอเลสมาก
ใช่ชอบตอเลสแต่ก่อนจะเป็นตอเลสต้องเป็นฟาวเลอร์ไง
ครับฟาวเลอร์แน่นอน
ฟาวเลอร์ต้องมาก่อนนะครับเป็นฟาวล็อบบี้ฟาวเลอร์อันนี้ก็คือเป็นความชอบส่วนตัวในวันที่ล็อบบี้ฟาวเลอร์ดี เป็นเบอร์23เป็น the แบกของทีมผมเชื่อว่าแม่งเก่งจริงๆเก่งแบบ ไอ้แค่เก่งอะ
สุด
คือเข้าเท้าซ้ายแล้วแบบจบ
คนนี้คือสุด ไม่มีเหลือ
บอลตุ๊กตะข่ายอย่างเดียวนะครับแน่นอนอ่ะล็อบบี้ฟาวเลอร์ผ่านไป
ตอนเขามาเมืองไทยพี่ได้เจอเขาไหม
เจอครั้งแรกที่เจอตื่นเต้นครั้งสองครั้งสามไอ้เขี้ยมขี้เมาที่หายเลยว่ะ คือทุกคนจะรู้ว่าฟาวเลอร์เป็นนักเตะแม่งอังกฤษจริงๆอ่ะคือแบบนอกสนามมันก็เมาอ่ะ
เหมือนผมเจอใครรู้ไหม
เที่ยว เจอใคร
เอียนรัช ผมเจอบนเครื่องบินตอนเขามาเมืองไทยแล้วผมนั่ง
ครับ
flight เดียวเขาพอดีขี้เมาชิบหาย
ครับ คือนักเตะอังกฤษสมัยนั้นน่ะคือมันแยกลำบากมากมันไม่ใช่มืออาชีพแบบทุกวันนี้สมัยนั้นน่ะคือก็ work hard play harder ก็
มันเป็นสไตล์อังกฤษอยู่แล้วเขาเข้าผับเข้าบาร์เป็นเรื่องปกติของเขาอยู่แล้ว
อังกฤษ ใช่แล้วก็แบบว่าโอ้โหเมาเละก็ชื่นชอบชื่นชมที่เขาเป็นตัวของตัวเองไงไม่ต้องเก๊กกับแฟนบอล ล็อบบี้ฟาวเลอร์
ไปฟอลเลอร์
เฟอร์นันโดตอเรส
ตอเลสมาแน่นอน
มาแน่นอนนะฮะคนนี้เหมือนกันเหมือนฟาวเลอร์คือในวันที่ดีที่สุดในวันที่โอ้โหแม่งไม่รู้จะเก่งไปไหนอะไม่รู้จะเก่งกับสรรหาคำไหนว่าเก่งอะด้วยความที่ณเวลานั้นลิเวอร์พูล เหมือนกับกำลังไขว่คว้าความสำเร็จและการได้ตอเรสมาเป็นเหมือนกับความฝันน่ะเราได้ศูนย์หน้าที่แบบดังอ่ะคือปกตินักเตะลิเวอร์พูลไม่ค่อยได้เกรด A มาอยากให้บอลหลุดไปหา เข้าอย่างเงี้ยเข้า
ผมยังจำติดตาเลย
แล้วเป็นนักเตะที่รักมากแต่เกลียดมากเช่นกันแค้นมากเช่นกันไม่ได้เกลียดมันหน้าชาว่ะ หน้าชาที่นี่คือมันย้ายทีมร่วมลีก มันย้ายไปเชลซีว่ะแล้วมันยังพูดว่าแบบว่าทีมเชลซีมันแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ หมายความว่าไงวะหมายความว่าทีมเราห่วยเหรอเป็นนักเตะที่ชอบแล้วก็หน้าชาที่สุด
แล้วอีกตัวหนึ่งครับต้นครับ
คนสุดท้ายเนี่ยสแตนคาริมอร์ จริงๆสแตนคาริมอร์เป็นนักเตะที่ถ้าบอกว่าบาโลเตลลี่เกรียน
สแตนคาริมอร์ทำไมครับ
ไอ้นี่ก็ไม่น้อยหน้าเพียงแต่ว่าไม่ได้เกรียนแบบนั้นสแตนคาริมอร์เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลซื้อมาราคา 8.5 ล้านปอนด์แพงที่สุดในเกาะอังกฤษมาลิเวอร์พูลต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ทรงดีมากสูง แข็งแกร่ง ยิงได้เท้าซ้ายยิงเท้าขวาหม่งดีหมดเลยทุกอย่างเสียอย่างเดียว ขี้เกียจ ขี้เกียจในที่ไม่ใช่ขี้เกียจธรรมดาบอลเนี่ยเตะที่ลิเวอร์พูลซ้อมที่ลิเวอร์พูลแต่บ้านอยู่เบอร์มิงแฮมขับรถ3ชั่วโมงมาซ้อมขับรถ3ชั่วโมงไปกลับบ้าน ไม่ยอมย้ายมาอยู่ที่ลิเวอร์พูล แล้วก็มาสายแล้วก็โอ้วินัยไม่ดีอ่ะแต่ยังสามารถที่แบบยิงประตูระเบิดระเบ้อได้ในฤดูกาลแรกฤดูกาลที่2อะไรเงี้ย
เหตุผลไม่รู้
ผมรู้สึกว่าจริงๆถ้าคนที่ใช้คาริมอร์เป็น แล้วคาริมอร์ไม่ได้มีวินัย แย่แบบนั้นนะลิเวอร์พูลแม่งแชมป์ไปนานแล้วจริงๆโอเคล็อบบี้ฟาวเลอร์พวกนี้มันเก่ง ตอเรสเก่งเราเห็นโซเลสเก่งแต่คนที่ผมอยากจะให้มาอยู่ในเจอร์เก้นคล็อปที่สุดอะคือคาริมอร์แล้วมาปรับนิสัยปรับสันดาน คนนี้ครบจริงๆครบเครื่องซ้ายขวาโหม่งแข็งแกร่ง
ค่อนข้างฉีกจากคนอื่นค่อนข้างเยอะมาก
มันก็จะมีความบันเทิงไง
ดีสนุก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 มากเพราะบางคนอาจจะแบบจะพูดชื่อซ้ำๆมาอะไรมาแต่นี่คือแบบชื่อที่แบบแหวกแนวมากแล้วก็
มันมีความบันเทิงหน่อย จนบางครั้งเราลืมไปซ้ำว่าเป็นนักเตะลิเวอร์พูลอ่ะ
มีเหตุผล และก็มีเหตุผลขึ้นมาที่ไม่ใช่แค่เก่งอย่างเดียวแต่มันทำให้เราจำเขาได้ด้วยแล้วถ้าพูดถึงเหตุการณ์ต่างๆมีเหตุการณ์ไหนที่พี่ต้นรู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้แหละที่ทำให้เราแบบซาบซึ้งใจหรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งกับเราในลิเวอร์พูล
ครับ 25 ปีที่เชียร์มามันมีจุดเปลี่ยนหลายๆจุดมากๆเลยแต่ถามว่าวันที่ ลิเวอร์พูล จะต้องโดนฟ้องล้มละลายอ่ะน่าจะเป็น วิกฤตที่เราประทับใจที่สุด คือแม้กระทั่งณเวลานั้นอ่ะแฟนบอลก็ยังไม่ทิ้งจนทุกคนเหมือนแบบนั่งลุ้นถ้าทุกคนแบบรวมตังค์กันซื้อสโมสรได้คงซื้อไปแล้ว
ทำแล้ว
ก็ทำแล้วก็มีการตั้งกองทุนทำนู่นทำนี่ขึ้นมาเพื่อจะกอบกู้สโมสรลิเวอร์พูลขึ้นมารักทีมในวันที่ทีมแม่งแบบเล่นดีแต่ในวันที่ทีมตกต่ำในวันที่ทีมแบบอีกแค่ไม่กี่นาที
จะล้มละลายแล้ว
จะโดนล้มละลายจะโดนฟ้องล้มละลายแต่แฟนบอลยังหนุนหลังยังสนับสนุนทีมอยู่อันนี้เป็นสิ่งที่ loyalty อ่ะ เป็นความภักดีที่แฟนลิเวอร์พูลทั่วโลก น่าคารวะ
ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงตอนแฟนพันธุ์แท้ตอนนั้นพี่ต้นได้อะไรเป็นรางวัลบ้างครับ
ครับ ได้รางวัลเหรอเขาให้มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าที่เป็นลิเวอร์พูล limited edition มาคันหนึ่งแล้วก็รางวัลก็คือทริปไปอังกฤษด้วยวันนั้นน่ะได้ทริปไปอังกฤษไปดูบอลเกมแดงเดือดและอีกวันหนึ่งได้ ไปรับปลอกแขนกัปตันทีมจากมือของจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
โห
ณวันนั้นเนี่ยเรารู้สึกว่า ทำไม เราแม่งแข่งช้าปีหนึ่งหรือจัดช้าปีหนึ่งเพราะถ้าปีก่อนหน้ากัปตันทีมก็เป็นเจอร์ราร์ด ใช่ไหมแต่พอถึงวันนี้ผมมันโคตรขอบคุณเลยว่ะ
ผมแบบ เฮ้ย คนนี้เหรอแล้วมาเป็นกัปตันอีกอ่ะ
ใช่
ผมแบบฮะ
ผมเชื่อจริงๆว่าสุดท้ายแล้วอ่ะณวินาทีแรกอ่ะใครแม่งก็แทงเจอร์ราร์ดไม่ได้เว้ย
ไม่ได้
แฟนบอลก็จะมีเขาเรียกว่ากำแพง คุยที่คุณต้องข้ามอ่ะสูงมากๆแล้วว่าผมเป็นหนึ่งในนั้นที่วันแรกที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นกัปตันทีมผมเองก็ยังไม่ยอมรับ คือยอมรับว่าเจอร์ราร์ดเป็นคนเลือกยอมรับว่าโค้ชเลือกแต่ผมว่ายังไม่เห็นว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันมี จุดเด่น
ผู้นำยังไง
หรือมีภาวะผู้นำยังไงจนกระทั่งเราได้ไป พูดคุยกับเขาจริงๆเขาเป็นคนที่มี attitude ที่ดีมากมีทัศนคติที่ดีมี thinking ที่แบบ มองโลกในแง่ดีอะคือเราอาจจะเห็นรู้สึกว่าเขาแม่งหยิ่ง หรือแบบหน้าตาแม่งแบบ
เก๊กนิดนึง
เก๊กๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเป็นคนมีอารมณ์ขันในระดับหนึ่งนะจนทำให้เรารู้สึกว่าเราเปิดใจที่จะเริ่มเชียร์เขา เริ่มที่จะ support เขาจนสุดท้ายแล้วเขาเป็นกัปตันทีมคนแรกที่พาลิเวอร์พูลชูถ้วยพรีเมียร์ลีกได้มันหมดคำถามไปแล้วว่าเขาเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลที่ดีหรือเปล่าเพราะเขาพิสูจน์ตัวเองไปจุดนั้นแล้ว
เขาพิสูจน์ตัวเองจนทุกวันนี้ผมว่าเราขาดเขาไม่ได้
คือ character เด่นของจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยที่ บรรดานักเตะลิเวอร์พูลอดีตที่เขาพยายามที่จะออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทำไมลิเวอร์พูลทำไมเจอราร์ดถึงเลือกที่จะให้จอร์แดนเฮนเดอร์สันเป็นกัปตันทีมเขาบอกว่าเป็นนักเตะที่ outstanding หรือโดดเด่นมากในห้องแต่งตัว คือเราเนี่ยอยู่ดูแค่ในสนามเราไม่รู้ไงแต่ในห้องแต่งตัวเนี่ยเป็นนักเตะที่
มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
อายุน้อย แต่มีความ maturity มีความที่นักเตะเพื่อนเพื่อนร่วมทีมเคารพมากเป็นคนที่พูดน้อยแต่ต่อยหนัก เป็นคนที่พูดกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมไม่ดีเป็นคนที่มี attitude ในการลงสนามที่ดี เพื่อนร่วมทีมให้การยอมรับเนี่ยคือสาเหตุที่ทำไมเจอราร์ดถึงบอกว่านี่จะเป็นกัปตันลิเวอร์พูลที่พาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จได้
แล้วก็ได้จริงๆ
ลูคัสเลว่าเป็นคนพูดประโยคนี้เขาบอกว่า นักเตะคนนี้สมัยที่เจอราร์ดยังอยู่นะเขาบอกว่าคุณดูไว้เลยว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยจะเป็นกัปตันทีมลิเวอร์พูลคนต่อไป ลูคัสเลว่าอยู่มานานกว่าแต่เขาบอกว่า ผมไม่ได้เป็นกัปตันทีมหรอกถ้าเจอราร์ดย้ายไปคนที่เป็นกัปตันทีมต้องเป็นเฮนเดอร์สันเท่านั้น
และตอนเจอราร์ดย้ายเรารู้สึกไงบ้าง
เราเข้าใจถึงวิถีอะแต่สิ่งที่เราไม่เข้าใจอย่างหนึ่งคือทำไมต้องย้ายทำไมไม่แขวนสตั๊ดที่นี่ทำไมไม่อีกสักปีหนึ่งแต่พอเจอราร์ด ไปแล้วก็เข้าใจว่าเขาอยากเล่นจริง
เดี๋ยวเขาก็กลับมา
ๆสักวันหนึ่ง
เดี๋ยวเขาก็กลับมา พี่หวังไหมว่าเขาจะกลับมา คุม ทีมลิเวอร์พูล
เป็นคำถามที่ผมตอบทุกครั้งนะ ผมไม่อยาก
อ้าวทำไมครับ
ให้เจอราร์ดกลับมาแบกรับความกดดันในการเป็นกุนซือลิเวอร์พูลสตีเวนเจอราร์ดในความที่เป็นสตีเวนเจอราร์ดที่มี passion กับลิเวอร์พูลมากๆคือชื่อเสียงมันจะมัวหมองเปล่าผมมองว่าเจอราร์ดเก่งไหมเก่งแต่มันไม่มีหลักประกันอะไรณปัจจุบันเนี้ย ว่ากลับมาแล้วเขาจะสามารถพาลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จได้และยิ่งโดนเทียบกับเจอร์เกนคล็อป ถ้ากลับมาต่อเจอร์เกนคล็อปนะแรงกดดันมามหาศาลแล้วคนที่มี passion อย่างเจอราร์ดแล้วโดนสะกิดนิดเดียวอะเป๋เจอราร์ดเป็นนักเตะที่มี passion มากโดยเฉพาะกับลิเวอร์พูลสังเกตได้ว่าทำไมเขาถึงกับลบ ไอ้ภาพวันที่เจอเกมเจอเชลซีไม่ได้เลยจนกระทั่งลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เพราะมันเป็น passion ที่แบบเขารู้สึกโทษตัวเองรู้สึกผิดตลอดเวลาการกลับมาเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลต้องแบกรับความกดดันนั้นน่ะ มันอาจจะหนักเกินไปกับเจอราร์ดแต่ถ้าเจอราร์ดไปคุมทีมอื่นแล้วประสบความสำเร็จ แล้วกลับมาลิเวอร์พูลแบบที่ชนิดที่เรียกว่าแบบ คุณประสบความสำเร็จกับทีมอื่นมาแล้วอ่ะหลายๆทีมอ่ะ อาจจะ work ก็ได้
อาจจะ work กว่า
อาจจะ work ก็ได้สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ passion คือการที่แบบว่าเรามีใจกับเรื่องเรื่องหนึ่งมากๆอ่ะพอเวลามันไม่ได้ดั่งใจอ่ะ
มันเหมือนตกจากที่สูงมากๆ
มันเหมือนตกเหวลงมาแล้วมันก็คิดอะไรไม่ออกเลยมันจะไม่มีสติ
แล้วจบไปเลยตายเลยคือตายไปเลย
คือผมไม่ได้บอกว่าถ้าเจอราร์ดจะเป็นผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล
ครับ
แล้วเขาจะเป็นแบบนั้นนะคือมันยังเร็วเกินไปที่จะพูดแต่ผมกลัวไงผมเห็นเขาเป็นนักเตะมา
คือเรารักเขามากเอางี้ดีกว่า
เรารู้แล้วเราเองก็รู้คนที่ผมอยากให้คุมทีมลิเวอร์พูลนะถ้าเป็นนักเตะเก่านะวันหนึ่งเขาจะเป็นนักเตะเก่าแต่วันนี้เขายังเป็นนักเตะปัจจุบันอยู่
คือ
คุณทาย คุณนิวคุณทาย
ตอนนี้อยู่ลิเวอร์พูลอยู่
อยู่ลิเวอร์พูลอยู่
อยากให้เขามาคุมลิเวอร์พูล
ผมว่าคุณเนี้ยถ้าคุมทีมลิเวอร์พูลแม่งเจ๋ง
เจมส์มิลเนอร์
เฮ้ยคุณรู้ได้ไงวะ ใช่ผมคิดว่าเจมส์มิลเนอร์เป็นคนที่ถ้า เปลี่ยนตัวเองเป็นผู้จัดการทีม เขาจะเป็นผู้จัดการทีมที่เก่งมากหนึ่งคือเขาประสบความสำเร็จ ในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งกับแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลเขาผ่านการทำงานกับกุนซือ
มาเยอะแยะมากมาย
ระดับโลกนะเขามีความ เป็นนักเตะที่เล่นได้ทุกแท็กติกอะ คนอย่างเงี้ยน่าสนใจ
วันนี้คุยพี่ต้นสนุกมาก
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้พี่ต้นกำลังทำหนังสืออยู่เมื่อกี้ผมแอบเปิดดูเล่นๆแล้ว
ครับ ได้
ถ้าใครสนใจอยากจะ คุยกับพี่ต้นหรือรู้เรื่องพี่ต้นมากขึ้นก็สามารถอ่านหนังสือได้หนังสือเล่มนี้คืออะไรครับพี่ต้นครับพี่อ้นเขียนยังไงบ้างครับ
ครับ ก็ 29+1 นะครับ The Secret of Champion นะฮะก็เป็นหนังสือที่ผมเขาเรียกว่าถอดจากประสบการณ์ดีกว่า
ความลับที่เด็กหงแดงทุกคนต้องรู้
ใช่สิ่งที่ลิเวอร์พูลเกิดขึ้นมาภายใน30 ปีที่ทำให้ลิเวอร์พูลล้มเหลวประสบความสำเร็จล้มเหลวมันสลับกันไปเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือแม้กระทั่ง ไล่ไปถึงจุดที่ตกต่ำที่สุดก็คือจุดที่เกือบจะล้มละลาย
ครับที่พี่ต้นพูดไป
เกิดอะไรขึ้นณเวลานั้นรวมไปถึงตอนที่เจอร์เกนคล็อปเข้ามาด้วยว่าเจอร์เกนคล็อปเข้ามาเปลี่ยนลิเวอร์พูลเข้ามาเปลี่ยนห้องแต่งตัวลิเวอร์พูลได้อย่างไร หนังสือเล่มนี้จะมีบันทึกเอาไว้นะครับรวมไปถึงช่วงสุดท้ายก็คือช่วงที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์เอาประสบการณ์ที่เราไปลิเวอร์พูลด้วยประสบการณ์ที่เราติดตามข่าวติดตามลิเวอร์พูลอ่านเรื่องที่เป็นพวก
ครับ
insider หรือเรื่องที่แบบว่าเป็นนักข่าวที่เป็น Exclusive Content
local
เขาเขียนมาเราก็พยายามที่จะเอามาบอกเล่าแล้วกันอย่างเช่นว่าตอนซื้อจอร์แดนเฮนเดอร์สันเนี่ยทำไมลิเวอร์พูลต้องซื้อจอร์แดนเฮนเดอร์สัน
อันนี้ผมก็อยากรู้เดี๋ยวผมจะไปอ่าน
เพราะspoil นิดนึงว่าเพราะว่าทีมงานลิเวอร์พูลเขาใช้โปรแกรม ในการ
ที่คนนั้นใช่ไหมที่เอามาจากสเปอร์ป่ะ
ไมเคิลเอ็ดเวิร์ดใช่เขาใช้โปรแกรมในการที่จะเสาะหานักเตะแล้วเขาบอกว่าเขาอยากหานักเตะที่เป็นเหมือนสตีเวนเจอราร์ดคนใหม่ ทำไปทำมาขึ้นแต่จอร์แดนเฮนเดอร์สัน ขึ้นจอร์แดนเฮนเดอร์สันขึ้นทั้งเกมรุกเกมรับ
แล้วอยากจะบอกว่า ไอ้โปรแกรมอันนี้ทำให้ลิเวอร์พูลได้เจอ เพชรอีกหลายเม็ด
ใช่
โมซาลาห์คือหนึ่งในนั้น
ใช่
ซื้อได้ที่ไหนครับพี่ต้นครับ
ตอนนี้ก็ยังขายออนไลน์อยู่นะครับส่วนอนาคตเนี่ยกำลังจะดิวลงกับที่ C1 แล้วก็ศูนย์หนังสือจุฬาแล้วก็ คิโนคุนิยะ
ออนไลน์ก็คือสามารถเข้าไปใน Facebook ต้นทางฟุตบอล
ได้ครับ
ก็คือเป็นเพจของพี่ต้นเลยเข้าไปขอซื้อตรงนั้นได้เลย
ครับผมครับ ได้ครับหรือจะไปเพจของสำนักพิมพ์ก็ได้
นี่เมื่อกี้ผมเปิดแว็บไปอยู่นี่
เนี่ยรูปวันที่บอกไง
ครับ จอร์แดน เฮนเดอร์สัน ใส่ปลอกแขนกัปตันทีมให้พี่ต้นโอ้โห
เท่ไหม
สุดยอดนี่คือ moment แบบ
คือการเป็นรูป ประวัติศาสตร์ไปเลยอะ
อ๋อแล้วก็เรื่องราวต่างๆนะครับที่พี่ต้นได้ไปเยือนมารวมถึงได้สัมผัสและพี่ต้นใจดีเอามาแจกฟรีด้วย
ครับผม
2 เล่มด้วยกันนะครับสำหรับแฟนรายการโม้อย่างหงส์นะครับพี่ต้นเอามาแจกเรานะครับเห็นอยู่ตรงนี้หลายเล่มของผมกับทีมงาน <laughs> มี4เล่มนะพี่ต้นเอามาให้4เล่มผมบอกตรงๆเลยแต่ว่าของผมกับทีมงาน2เล่มนะครับผมเพราะว่าเป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกันอีก2เล่มแจกแฟนๆรายการโม้อย่างหงส์นะครับพี่ต้นอยากแจกยังไงดี
ครับ ก็ให้นิวลองตั้งคำถามแล้วกันดีไหม
ให้พี่ต้นตั้งดีกว่าสุดยอดแฟนพันธุ์แท้เลยแล้วเมนไว้ด้านล่างนะครับกับคำถามที่พี่ต้นจะถามนะครับแต่ก่อนตอบกด
คำถามเหรอโอเค
subscribe ก่อนนะครับกับโม้อย่างหงส์นะครับกด subscribe นะครับผมแล้วก็ตอบคำถามว่า
เอางี้แล้วกันเป็นคำถามที่เมื่อกี้เราคุยกันไปแล้วแล้วกันนะครับถามว่านักเตะที่ผมชื่นชอบที่สุด นักเตะที่ผมชื่นชอบที่สุดนะใบ้ว่าเป็นกองหน้า
สองคนที่คอมเมนต์ แล้วก็ยังไงดีอะเร็วที่สุดเหรอหรือว่าลำดับที่เท่าไหร่ดี
ก็ ลำดับที่23แล้วกัน
ลำดับที่23 กับลำดับที่เท่าไหร่กับลำดับที่เท่าไหร่
ไม่ได้ใบ้นะไม่ได้ใบ้นะ
23กับ
ลำดับที่23กับลำดับที่ โอ้จะบอกว่า96ก็กลัวไกลกลัวไม่ถึง
เฮ้ยผมเม้นก็เป็นร้อยอยู่นะ
จริงป่ะ23กับ96แล้วกัน
ลำดับที่23กับ96นะครับที่ตอบถูกนะครับว่าพี่ต้นชอบนักเตะลิเวอร์พูลคนไหนมากที่สุดรับไปเลยหนังสือของพี่ต้นนะครับผม The Secret of Champion นะครับเดี๋ยวผมส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับผมก็ เอาไปอ่านกันได้ของผมเนี่ยเดี๋ยวไปอ่านแน่นอนนะครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ต้นมากๆครับที่มา
ขอบคุณนิวด้วยครับขอบคุณครับ
แชร์ประสบการณ์ดีๆเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันนะครับนี่แหละครับเด็กหงส์ตัวจริงนี่คือแฟนพันธุ์แท้นะครับถ้าเกิดใครอยากติดตามพี่ต้นนะครับก็ไปติดตามได้ในเพจต้นทางฟุตบอลรวมถึงก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่อง NewChaiyapol ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งด้วยสำหรับคลิปต่อไปนะครับอยากจะให้ใครมาหรือว่าจะเป็นเด็กทีมอื่นก็ได้นะเมนไว้ด้านล่างเดี๋ยวผมจะไปติดต่อแล้วก็มาโม้อย่างหงส์กันครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ